ไม่ได้เลิกติดตามเขาเรียกว่าบล็อก
เออ บล็อกเลยเหรอ
บล็อกค่ะบล็อก
บล็อก เลย
เป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้าน
ค่ะ
ก็จะขออนุญาตจัดการกันภายในบ้านแล้วกันเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆเป้ยไม่อยากให้ คือเป้ยก็เข้าใจ
อืม
พี่ๆเนาะว่าพี่ๆอยากได้ข่าวอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วความเป็นห่วงอะไรต่างๆด้วยเป้ยก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ณวันนี้คือเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้านแล้วมันเกี่ยวคือคนที่เป้ยแคร์ที่สุดก็คือโปรดกับปาริน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เป้ยอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้และเป้ยพยายามทำทุกอย่างเลือกทุกอย่าง
ค่ะ
ให้โปรดปารินในทางที่ดีที่สุด
อืม
ในฐานะแม่คนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆอย่างคือมันสามารถคุยกันได้
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณป๊อปแล้วกันนะคะทั้งเป้ยและคุณป๊อปสามารถคุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สามารถตกลงกันได้ฉะนั้นมันจะไม่ใช่ในเชิงแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีเลย
เออ ไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายจะมาต่อสู้อะไรกันอย่างนั้น
<laughs> ขออนุญาตไม่พูด
เออที่มันออกมาพี่เป้ย
เข้าเรื่องแล้วใช่ปะ
เข้าแล้วแม่
ข่าวอะไรนะข่าวอะไรนะ
มันมันเป็นจริงหรือไม่ว่าเราได้
เอาเลย
เลิกติดตาม
เออ
สามีเรา
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตก่อนนะคะว่า เป้ยก็ต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก่อนเนาะ คำถามบางคำถามเป้ยอาจจะไม่สะดวกตอบ
อืม
หรือว่าคำถามบางคำถามมันอาจจะมีเนื้อ คำถามที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
เป้ยก็จะขอ คือเป้ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มัน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเป้ยคนเดียวมันมีบุคคลที่2 3ซึ่งเป้ยไม่อยากให้ผลกระทบและโดยสำคัญก็คือ
เออ
ตัวลูกเป้ยเองเข้าใจใช่ไหมคะเป้ยก็ถ้าเกิดเป้ยไม่ตอบอะไรไปขอให้พี่ๆเข้าใจเป้ยและอย่าโกรธเป้ยเนาะ
เออ เออเอาตอบได้เท่าที่ตอบได้พี่เป้ย
อ่ะ เริ่มคำถามค่ะ
อ่ะ ข่าวที่ออกมา ว่า
เราเลิก
ติดตาม
เลิก ติดตามสามีจริงหรือเปล่า
สามี
ไม่ได้เลิกติดตามเขาเรียกว่าบล็อก
เออ บล็อกเลยเหรอ
บล็อกค่ะบล็อก
บล็อก เลย
คือเหตุผลบล็อกเพราะอะไรพี่เต้ยไม่อยากเห็นไลฟ์สไตล์ไม่อยากจะติดต่อกันหรือยังไงคะ
คือบล็อกเพราะว่าเราต้องการดูแลจิตใจเรา
เออ
แล้วก็ protect ความรู้สึกของเรา
เออ
นั่นแหละค่ะไม่ได้เตือนค่ะเรามีความรู้สึกว่า
เรา
คือเราเอาจิตใจเราเป็นสำคัญนะถ้าเรา
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการบล็อกทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็แปลว่าอะไร
อืม อืม
เนาะเอาตรงนี้ก็ขอตอบแค่นี้ว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักอะค่ะ
ตัดสินใจ
บล็อกแป๊บเดียวเลยกดวินาทีเดียวก็บล็อกเลย
ไม่ก่อนจะบล็อกแม่
เราคิดมานานแค่ไหน
ก่อนจะบล็อก
คิดหนักไหมพี่เป้ย
หรือว่ามัน
คิดดีแล้วค่ะไม่ว่าทุกอย่างมันก็ผ่านกระบวนการใช้เวลาอะไรหลายๆอย่างแหละมันก็มีหลายๆเหตุการณ์มันก็ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะ
อืม เออ
ได้คุยกันก่อนไหมคะก่อนที่จะบล็อก
ไม่คุยค่ะไม่คุยค่ะ
สถานะตอนนี้ยังไงพี่เป้ยหาแยกกันอยู่หรือว่ายังอยู่ด้วยกันคะ
เรื่องสถานะไปขออนุญาต
อืม
ไม่ตอบเนาะ
เออเออ
มันมีข่าวว่ามีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่า
อืม
มีความสัมพันธ์กับสามีของพี่เป้ย
มีผู้หญิงไปพูด
และข่าวมันก็เลยหลุดออกมาจากฝั่งทางนู้น
อืม
มันจริงหรือเปล่าพี่
ยิ้มหวาน ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ
เออ
นะคะ
อันเนี้ยแสดงว่าเรารู้
แต่ว่า
พี่ๆจะได้อะไรจากเป้ยไหมเนี่ยวันนี้
เรื่อง
ได้
ได้ใช่ไหม
ต้องได้สักอย่างแน่นอนแม่
เป้ยก็อยากให้พี่ๆได้งานอ่ะเนาะ
เออ
เออจาก
เรื่องผู้หญิงไปพูดกับคนที่รู้จักกันเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเขาไปพูดจริง
ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป้ยตอบไปเดี๋ยวมันจะกระทบกับคนอื่นเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่ามีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะพี่เป้ย
มันคงไม่ดี เอาเป็นว่ามันมีบุคคลอื่นเขาอยู่ด้วยอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเป้ยคนเดียวเป้ยว่ามันเป็นจุดที่มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วพี่ๆก็คงเห็นเนาะเป้ยวันนี้ก็ไม่เหมือนเป้ยเมื่อก่อน
อืม
อืม
เป้ยก็พูดได้แค่นี้
เออ
มัน
ค่ะไม่
อืม
แปลว่าทุกการตัดสินใจที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าทั้งเป็นการบล็อกหรือเรื่องราวต่างๆเราคิดถึงลูกเป็น
เพื่อลูกเลย
ถ้าเรื่องบล็อกต้องแยกเนาะมันคือความรู้สึกของเราที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากปกป้องความรู้สึก
ค่ะ
สึก
ของตัวเอง
แล้ว
ส่วนเรื่อง
อื่น
อะไรอื่นๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่ล้วนๆเลยค่ะ
อืมระยะเวลามันนานหรือยังคะพี่เป้ยค่ะเราถึงเข้มแข็งขนาดเนี้ยหรือมันทุกอย่างมันผ่านประสบการณ์ผ่านความสะสมอะไรมามันถึงแบบ
สักพักใหญ่แล้วค่ะมันไม่ใช่การง้องอนแล้วสิมันไม่ได้แบบ
เออ
มันเป็นเรื่องง้องอนนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ๆมันไม่ใช่
คือเราคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะว่าคือเราเป้ยก็ไม่โกหกแล้วก็เป้ยก็ไม่ปฏิเสธพวกพี่ๆเนาะว่าเป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหาพวกนี้
อืม
ฉะนั้น คือเป้ยว่าคนเรามัน1 2 3มันไม่ได้แล้วเข้าใจเป้ยใช่ไหมคะ
อืม อ่ะฮะ
เออ
ฉะนั้นระยะเวลาการทำใจหรือระยะอะไรความรู้สึกต่างๆอ่ะ มันใช้เวลาตั้งแต่แรกตั้งแต่เจอตั้งแต่เดย์แรกแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เข้าใจใช่ไหมฉะนั้น
อืม
ณตอนนี้ถามว่า ทำไม strong อะไรมันไม่ได้ strong หรอกค่ะมันก็ยังมีความรู้สึกแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยก็พยายาม จะทำสิ่งที่ดีหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเป้ยตอนนี้โฟกัสมันเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออ แล้ววันนี้คือสิ่งที่พี่เป้ยลำบากที่สุดกับการพูดเรื่องข่าวเรื่องนี้คือลูกเลยเป็นหลัก
ๆเพราะก่อนหน้านี้
หนึ่งลูกเพราะว่าตอนนี้ลูกโตพอจะรู้เรื่องแล้วแล้วก็สองเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้าน
อืม เออ ค่ะ
ก็จะขออนุญาตจัดการกันภายในบ้านแล้วกันเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆเป้ยไม่อยากให้ คือเป้ยก็เข้าใจ
อืม
พี่ๆเนาะว่าพี่ๆอยากได้ข่าวอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วความเป็นห่วงอะไรต่างๆด้วยเป้ยก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ณวันนี้คือเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้านแล้วมันเกี่ยวคือคนที่เป้ยแคร์ที่สุดก็คือโปรดกับปริน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
เป้ยอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้และเป้ยพยายามทำทุกอย่างเลือกทุกอย่าง
ค่ะ
ให้โปรดปรินในทางที่ดีที่สุด
อืม
ในฐานะแม่คนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
ค่ะ
พี่เป้ยแต่
อันนี้คือการตัดสินใจที่จะ
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ณวันนี้มันกลายเป็นข่าวไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากเนี้ยคนมันต้อง follow up ต่อพี่เป้ยเตรียมตัวรับมือยังไงหลังจากนี้อะค่ะ
มันจะต้องเตรียม
ก็อย่างที่บอกอะไรที่เป้ยตอบได้เป้ยก็จะตอบ
ค่ะ
อะไรที่เป้ยมองว่าเป็นคำถามที่ มันค่อนข้างจะ มันมีความละเอียดอ่อนตรงนี้เป้ยก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆว่าตรงนี้เป้ยต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ๆก็น่าจะรู้เรื่องลูกของเป้ยมันเป็นที่สุดแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วเป้ยก็เป็นคนตรงมากๆถ้าเกิดพี่ๆอยากถามอะไรที่มัน ไม่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับ มันมีปัญหามันเขาเรียกว่ามันส่งผลต่อ
อืม
อืม
จิตใจอ่ะ
อืม
เป้ยก็ ตอบได้แต่อะไรที่เป้ยคิดว่ามันสามารถส่งผลต่อ ความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่เป้ยขออนุญาตเลี่ยงดีกว่าเป้ยคิดว่าเป้ยน่าจะ handle ตรงนี้ได้
แล้วเราคิดว่าเราจะอธิบายกับลูกยังไงบ้างอะคะกับ
step
ณตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้นแต่เป้ยคิดว่า เดี๋ยวเป้ยจะมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันณตอนนี้
ตอนนี้การตัดสินใจของพี่เป้ยถือว่าสิ้นสุด
สิ้นสุดแล้วใช่ไหม
สิ้นสุดแล้วหรือยัง
เอาเป็นว่าขออนุญาตเรื่องนี้ขอไม่ตอบนะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
step ต่อไปที่จะก้าวไปข้างหน้าพี่เป้ยพร้อมเต็มที่ใช่ไหมครับที่จะพร้อมก็ก้าวไปต่อ
มันต้องพร้อมไม่งั้นเป้ยไม่เลือกที่จะทำแบบนี้ค่ะ
มีใครพยายามเป็นกาวใจให้ไหม
เออ
ต้องขออธิบายก่อนทุกๆอย่างคือ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆอย่างคือมันสามารถคุยกันได้
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณป๊อปแล้วกันนะคะทั้งเป้ยและคุณป๊อปสามารถคุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
สามารถตกลงกันได้ฉะนั้นมันจะไม่ใช่ในเชิงแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีเลย
เออ ไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายจะมาต่อสู้อะไรกันอย่างนั้น
<laughs> ขออนุญาตไม่พูด
เออ
เออ
นั่นแหละ แต่ว่าเราคุยกันด้วยดี
ตอนนี้แปลว่า
เอาเป็นว่าอย่างนี้
เออ
มีผ่านกระบวน
คือทั้งคุณป๊อปและเป้ยไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย
แปลว่ามีผ่านกระบวนการ
อ๋อสามารถเจรจากันได้ถูกไหมพี่เป้ย
เราเจรจากันได้เราคุยกันด้วยดี
เออ
อืม
แปลว่ามีผ่านกระบวนการการคุยกันมา บ้างแล้ว
พักหนึ่งแล้ว
คุยแล้วค่ะคุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
คิดว่าอีกนานไหมครับกว่าที่เราจะแบบได้คลี่คลายความเป็นชีวิต
พอได้คุยกันมัน
อืม
เออ
หรือว่ารอติดตามกันไป
สำหรับเป้ยก็อยากให้มันเร็วที่สุด
ค่ะ
เออ
จิตใจเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกเป้ยเป็นยังไงบ้างตอน
เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดีค่ะ
น้ำตาบ้างไหมครั้งเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
เข้มแข็งมากเลยแม่
แสดงว่าครั้งนี้เราเข้มแข็ง
ขอบคุณค่ะ ก็มันผ่านมาเยอะมากแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกเป้ย
เออ
วันนี้ก็ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อนเมื่อ4 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วอะค่ะ
เออ